ปัจจัยใสสะอาดสร้างปัญญา
นะครับ วัดไผ่ดำครับ
วิปัสสนารู้โทษงานเป็นความหา หนึ่ง กิเลสสุด จนเริ่มมาสลายได้ ลาภ พาถิ่นหาสร้างปัญญาพ้นความจน ละความทุกข์สิ้นไป ไม่ถลำ เลิกเวียนว่ายวัฏฏะสงสารกับเวรกรรม ดับสิ้นความประมาทมัชฌิมา ทางสายกลางวางมั่นศรัทธาแผ่ เริ่มถักทอก่อดี หนีปัญหา ทานศีลสมาธิมีปัญญา
นะครับ
วิปัสสนาประหารกิเลสสำเร็จญาณ สาธุสาธุสาธุค่ะ มาถึงวัดแล้วนะคะ เชิญทำบุญไหว้พระประธานในโบสถ์ก่อนนะคะ ปัจจัยตามกำลังเลยนะคะ ใส่ลงตู้เลยนะคะ
ได้ไปเข้าโบสถ์กันครับ
แล้วก็รับดอกไม้นะคะธูปเทียนไหว้พระประธานในโบสถ์ก่อนนะคะ จุดธูปด้านหน้านะคะ จุดถ้าเอ่อมีพยัญนะคะ พยัญอ่ามหาโชคมหาลาภนะคะทำบุญหนึ่งร้อยนะคะ ลงตู้รับพยัญนะคะ แล้วก็รับดอกไม้ไหว้พระประธานได้เลยนะคะ
ได้เข้าไปเบิ่งในโบสถ์กันครับ
น้องไหว้พระประธานในโบสถ์หรือยังคะ
บรรยากาศดีครับ
ไหว้แล้วนะคะแต่ว่าองค์ปู่เวสสุวรรณนะคะธูปที่ละหกดอกนะคะ แล้วทางด้านโบสถ์หลังเก่าจะมีหลวงพ่อยิ้มนะคะ หลวงพ่อยิ้มศักดิ์สิทธิ์นะคะ น้องมาใหม่นะคะน้องเข้ามาวัดนี้เลยนะคะ ที่ภูมิมะพร้าวแล้วก็ทำบุญหนึ่งร้อย รับพยัญนะคะพระคาถามหาโชคมหาลาภของปู่นะคะเป็นเป็นพระเกจินะคะมีที่ถือได้เลยนะคะถ้าหากว่าเป็นพระอุปชฌาย์ เช่าบูชาไปแล้วเอาไว้ไหว้แล้วก็ได้ แล้วนะคะ สิ่งที่วัดได้หน้าเลย ทำบุญหนึ่งร้อยจริงๆท่านบอกว่าเก้าสิบเก้าบาทจะไม่ใจคนแต่ว่าคุ้มเหรียญบาทที่จะหามาแจกให้ก็เชิญทำบุญตรงนี้นะคะแต่ ถ้าถ้านั่นก็แลกได้นะคะแบงค์ห้าร้อยแลกได้หรือไม่ก็จะสแกนก็ได้แล้วหนูก็รับดอกไม้ขึ้นไปคนละชุดนะคะขึ้นไปไหว้พระประธานในโบสถ์เลย
วัดไผ่ดำครับอยู่บางน้ำเปรี้ยวครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุค่ะ
เส้นทางเดียวกันครับ โรงเรียนหมอนทองนะครับ อยู่ไกลๆกรุงเทพครับมาได้ครับ นี่ครับคนพามา บรรยากาศดีเยอะ มาลุ้นโชคลาภนำกันนะครับ ใกล้มื้อเลขออกแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์นำนะครับ ช่องเขยหล่าเมืองศรีภูมิครับ ขอบคุณครับ